ว่าสมายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาเพียงเพียง น้องอายุสามสิบ สามสิบทำไมยังสวยยังตึงยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงามวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยปากป่วยยังมองตาแป๋ว ใครจะเชื่อว่าแม่เหลืออายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่คุณแค่ยิ้มสามสิบทำไมยังสวย
ผ่านไปผ่านมาเชิญแวะได้นะครับผม วันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆอยู่กับพวกเรา
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้า จี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบมาแล้ว
สามสิบดูสิยังสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ห้างยุ่ใส่แม่ห้างยุ่ใส่ มีไหมมีไหมอยู่แถวนี้มีแม่ห้างไหมครับ เฮ้ยเฮ้ย ใจจากคนเดินทางจากเต็มปากหล่อนนะอายุเอาไว้เกินสาวสองตาตาตาทางประเทศกันในเสน่ห์เป็นกองจบเกี่ยวกับเรื่องของของของน้องไปในกัน ของคนเดิม
ก็ปล่อยให้น้องไปไหนกัน
งานก็พิมพ์ใจในก็ได้บอกกัน ให้เขาคงแหกร่างเอาไปแล้วคอนทัวร์มาดีแม่ห้างมาหาเสน่ห์ของสาวสาวนักเรียน
แม่ห้างจังเจ้าดีกว่าสาวๆนักเรียนม
โอ้น้องไอ้ที่ซอจอจะมาสาวแม่ห้างเปิดน้ำทำเพลงเอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมาธรรมดาก็เกินแล้วนางนั้นเอ่ยเจ็บแล้วไอ้ปอก็พอหวานเป็นตาคาถ้าให้ห่างใจไว้ก็บอกฟังแค่นอน ไอ้บังเชยแม่ห่างคนไทย สบายใจได้เคียงไกลได้พูดได้คุยเว่าสวยสวยแม่ชมมาดูกับโฮเลยเนาะก็ยังถึงเป็นแม่ห้างกับบ่ได้ขาดน้องเลยนิยมอยากลงแต่ต้องเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างที่ซ้อนตามผมไปเป็นแม่รักกันและกันตาถึงมีราที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
เฮ้ยโอว่าสาวแม่ห้างลานามีดาอีลีอีลีเกิดพบปากกาและที่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเลยถูกต้องถูกต้อง จอจอจอเลยถึงจอถึงจอถึงจอจอจอรถใหญ่มาได้คนกระสาตามันบอกพักสามันบอกพักจะก็ทอได้น้องดีอยากร่วมชีวิตกับแม่ฮา อยากเลยอยากรู้อยากลองอยากต้องเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างก็ตามผมเป็นแค่รักอะไรเดียวตามที่ไรที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาใดๆ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
ไม่รู้สาวแต่ว่าแม่ดังที่ดังที่ดีที่เดือสมปากกันถ้าพี่เป็นสิ่งที่พี่ต้องการเพราะต่อยยกจอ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 กอะไรถึงจอกถึงจอกถึงจอกจอกจอกเรื่องไหลมาได้คนกระตาตามันบอกไปตามันบอกไปแล้วก็พอได้ดอกทีอยากพ่วงชีวิต
กับแม่
ไปกันต่อครับผม
นี่อีกไหม ขอเสียงสาวสองได้เลย
มีไหมมีไหมสาวสองอยู่นี่มีไหม
คำนำหน้าเป็นนายคำนำหน้าเป็นนายแต่เธอสวยใสเหมือนดอกหญ้าเขียนคิ้วเขียนตาเขียนคิ้วเขียนตาสง่าเหมือนนางงามผู้ชายหลายคนก็จับจองที่ในสยามแต่พี่ไม่คอยตามรักเหมือนน้องสาวสองของ เธอสวยดังเทพธิดามาลงจากฟ้าร้อยปีมีคนจังสวยเทียบยนต์ดังสายฝนที่ร่วงลงมากระทบลงดินให้มีดินตามท้องนาแต่โชคชะตาให้นางฟ้าลงมาเป็นชาย
กันว่าแต่หน่อยน้อยที่ปอบหวัดว่าที่หน้าป่าน ตะกี้ละซื้อว่าสาดได้พ่อใหญ่ขึ้นมาละซื้อว่าดีดีตะกี้เรามาอุ่นตาพ่อใหญ่ขึ้นมาจะมาแต่บาดี นี่ขึ้นมาจะงามอีหลี นี่ขึ้นมาจะงามอีหลีสาดใจคนดีโอ้มีมีของน้อง
ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองถึงน้องเมียทำหน้าเป็นนายอยู่คนใจพี่เมียมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียว
เห็นกันมาแต่น้อยน้อยมาคิดมาฝันว่าที่มาป่านนี้ตะกี้จะซื้อว่าสาชายเพราะใหญ่ขึ้นมาละซื้อว่านี่ดีตะกี้ละมักอุตตาแม่พ่อใจขึ้นมาตั้งแต่บาเบียกับป้าฮับเล่นน้ำน้ำกันแต่ว่าตอนนี้ปะไม่ได้แล้วเนี่ย
ทำไมปากไม่ได้แล้วนี่ทำไมปากไม่ได้แล้วนี่
เพราะน้องมีมี่เจ้าอายผู้บ่าว
เอาพี่ยังคงรักรักเธอถึงเป็นสาวสอง ยังอยากครอบครองถึงน้องเมียทำหน้าเป็นนายยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลายน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียว น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเอาไม่สาวสอง ยังอยากครอบครองถึงน้องมีทำหน้าเป็นนายอยู่เมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียมทางเพศหลากหลาย น้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอายเจ้าคือไม้เดียว ยกกันน้องน้องจะเป็นหญิงหรือชายแต่สำหรับอาย นั้นเดียวขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาสวยๆด้วยนะครับ ขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม
วันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีใครจะตามไปไหมครับคืนนี้
ใส่
ชัยภูมิ
อ่า
เยี่ยมมากๆแฟนคลับมาตั้งตารอยืนรอกันเต็มเลย ขออีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้เป็นไงคะเหนื่อยไหม
สนุกครับผมสนุก
สนุกสนุกตื่นแต่งตัวแต่กี่โมงคะ
วันนี้มีมีอีกนาน
ยังไม่ได้นอนเลยครับผมตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้อยู่โคราชครับผม
แล้วก็
ก็ไปงานที่พระรามเก้า
แล้วก็
มานี่ครับ
นี่เลย
ก็ไปชัยภูมิต่อครับคืนนี้
คืนนี้ก็ไปแต่วงต่อสู้มากสู้มากเก่งกันมากๆเลยค่ะอ่ะอยากจะถามต้าวหยองกับอัพนะคะว่าแบบว่า เรียน เค ซี ใช่ไหมระหว่างเรียน เค ซี แล้วอยากจะรู้ว่าทำไมถึงเลือกสาขา เค ซี แล้วก็มี เค ซี เนี่ยพอเราเรียนแล้วเราเอาไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานยังไงอะไร
ใช้ได้ดีมากครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ หนึ่งอะคอนเทนต์ลงช่องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การแสดงการมองกล้องหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็สามารถเรียนรู้ได้เพิ่มเติมอีกเยอะมากเลยครับ
ได้เรียนรู้ตรงนี้ไปด้วยเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วน้องอัพเนี่ยอยากจะทราบว่า เราจุดเริ่มต้นที่เรามาทำระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเริ่มต้นยังไงคะ
อะไรนะครับผม
เริ่มต้นจากการทำระเบียบวาทะศิลป์นะคะเริ่มต้นยังไง ฟังเลยไหมคะ เริ่มต้นยังไงกับการแบบมาร้องมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นยังไงจุดเริ่มต้น
อ๋อด้วยด้วยความชอบด้วยมีความชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับก็เลยเลือกครับผมเลือกระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ที่เลือกที่จะมาเรียนที่นี่เพราะว่าอยากมาเพิ่มทักษะครับผมหลังจากที่เรามีทักษะอยู่สมมติว่าเรามี ศูนย์จุดห้า เรามาที่มหาลัยนี้เราก็ได้เพิ่มเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามไต่ไปเรื่อยๆครับผมก็อยากมาเพิ่มให้มันถึงแก่นเนื้อแท้ๆของการแสดงครับว่ามันเป็นยังไง
แข่งเยอะ
แก่นเนื้อแท้ๆแก่นเนื้อแท้ๆโอ้สุดยอดตอนนี้ก็เก่งแล้วค่ะถือว่าหลาย
แข่งเยอะ
step มากๆแล้วอ่ะพี่นะคะ
อ่ะครับผมและอยากทราบผมว่าน้องตองกับน้องอัพเนี่ยช่วงนี้คิวงานแน่นไหมครับ
มีทุกวันครับ
ทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุด
ทุกวันทุกวันทุกวัน
แล้วมีงานแน่นอย่างนี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยมีวิธีการการตารางอย่างไรบ้างครับ
ก็ ก็มีงานนะครับก็อาจารย์ก็ส่งให้แล้วก็ทำแบบออนไลน์ส่งอาจารย์ครับแล้วก็ ก็ อย่าง เราเล่นอย่างนี้ตอนกลางคืนเรามีเวลาแค่สองสามชั่วโมงนะครับในการที่จะพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเวลาเวลาพักผ่อนนั่นแหละทำงานส่งอาจารย์
เวลาตรงนั้นก็มาทำงานส่งอาจารย์อาใช่ไหมคะแล้วน้องพักคะ
ใช่
เหมือนกันเลยครับผม
เป๊ะเลย
เป๊ะครับเพราะว่าขึ้นเหมือนกันครับขึ้นเหมือนกันพักเหมือนกันเลยครับ
ขึ้นเหมือนกันซับเหมือนกันเลยนะก็ถือว่าเป็นทั้งการเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยเลยสนุกสนุกกับชีวิตตอนนี้ไหมคะ
ใช่ครับผม ก็สนุกนะครับ
สนุกสนุกก็ enjoy กับมันใช่ไหม
enjoy ครับ enjoy กับเพื่อนๆด้วยครับ
เออเพื่อนเลยก็ขอให้เวลาเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตก็ขอให้แบบว่าเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็สู้ๆกับเป้าหมายที่ตัวเองอยากทำแล้วขอให้การเรียนก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณให้ต้าหยองกับพี่อาร์พี่รอบนึงค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมี อ่ะจะมีของเป็นของรางวัลให้นะคะให้เด็กๆกันนะคะ รัก ค่ะขออนุญาตเชิญอาจารย์เอค่ะ